มาแล้วครับขบวน 415 นะฮะ วันนี้ก็ช้าประมาณ 5 นาทีนะวันนี้ 415 วันนี้ 416 ยังไม่มานะก็ว่าเกิดเหตุ ตกรางที่หนองขอนกว้างนะ ก็มาแค่2คันนะอีก2คันก็ต้องรอยกขึ้นนะ ก็น่าจะมาถึงบ้านแฮดประมาณ 9:30 นนะประมาณ 9:30 น นี่ต้องมานะ วันนี้ 415 ได้ GA นะ เอ้า <laughs> ไปไหน
น้องออกกันครับ
ฮะ ไปไหนนะ
น้องออกกันครับ
อ๋อ
416ช้าไหมครับ
<laughs> ฮะ
416ช้าไหม
อะไรนะ
416ช้าไหมวันนี้
ช้าตกรางอยู่หนองขอนกว้างแต่มาแล้วแหละมา2คัน
มากี่คู่
มา2คัน
แล้วอีกคันหนึ่งไปไหน
อีก2คันตกรางไง วันนี้ช่างเครื่องเต๋าทำ415นะ ก็เป็นคนขับนะวันนี้